สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheCasual Channel นะครับ รีวิววันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก iPhone 12 สีม่วง ม่วง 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 นะครับผม เราไปดูกันเลย อ่ะ เรามาแกะก่อนครับ iPhone 12 สีม่วง เปิดขึ้นมา เราก็จะเจอ iPhone 12 นะครับ ดูซิในกล่องมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่เครื่องเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ผมขอเอาเครื่องออกมาวางข้างๆก่อนเนาะ ดูว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง ก็หลักๆก็จะมีสาย เอ่อ Lightning to ยู เอส บี Type C นะฮะ ก็ตัวนี้สำหรับเอาไว้ support ตัว Fast Charge ได้ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ของ iPhone 12 นะครับ แต่คุณต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเองนะ มีอะไรอีก ก็กล่องคู่มือธรรมดา เข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมฮะ สติ๊กเกอร์ Apple เสียดายนะ น่าจะให้เป็นสีม่วงมาด้วยครับ เอกสารคู่มือธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ มา เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า เครื่องเนี่ยผมเปิดเช็คมาจากร้านแล้ว แล้วก็เอาไปติดฟิล์มกระจกหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กันอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะฮะ ติดไว้ก่อน Spec ของตัวนี้นะครับ ของ iPhone 12 สีม่วงเนี่ย Spec เขาจะเหมือนกับ iPhone 12 ที่ออกมาในปีปลายปีที่แล้วครับ Spec เดียวกันเลยนะฮะ ที่จะมี CPU เอ สิบสี่ Bionic เนาะ แล้วก็ RAM สี่ จิก แบตเตอรี่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีความจุให้เลือก สาม ขนาดเหมือนกันเลย หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ มีสามารถใช้ ห้าจี ได้ สามารถใช้ ห้าจี บ้านที่บ้านเราได้เลย แล้วก็กล้องหลังนะฮะ กล้องหลังมี สอง ตัว เลนส์ wide ปกตินะฮะ เอฟ หนึ่งจุดหก ความละเอียด สิบสอง ล้าน เลนส์ ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านเหมือนกันนะครับ F ที่ สองจุดสอง แล้วก็กล้องหน้า กล้องหน้าอยู่แถวๆนี้นะฮะ สิบสอง ล้านเหมือนกัน เป็น fix focus นะครับ แต่ถ่ายมาแล้วก็สวยงามไม่แพ้กล้องหลังเลย สำหรับหลายๆคนนะครับที่มีความสงสัยนะครับว่าสีม่วงของ iPhone 12 เนี่ยถ้าเทียบกับสีม่วงของ iPhone สิบเอ็ด แล้วเนี่ยมันต่างกันมากไหม อันนี้ผมขึ้นรูปมาให้ดูแล้วเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ ก็จะเห็นว่าสีม่วงของ iPhone 12 เนี่ยเขาจะเข้มกว่าแล้วก็สดใสกว่าสีม่วงของ iPhone สิบเอ็ด นะฮะ ของ iPhone สิบเอ็ด นี่ก็จะดูเป็นสีอ่อนๆนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์นะฮะ ใครชอบแบบไหนก็ ซื้อแบบนั้นไปครับ เดี๋ยวเราลองไป test ภาคสนามกันดีกว่านะครับ ว่ากล้องถ่ายมาจะเป็นยังไงนะครับ วิดีโอถ่ายมาจะเป็นยังไงกันสั่นดีไหม ภาพคมชัดหรือเปล่า จะได้เป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะ ซื้อ iPhone 12 มาใช้งานนะครับผม ก็จะมี test เกมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะ test ให้ดู ทดสอบกล้องหลัง iPhone 12 สีม่วง เลนส์หลัก ทดสอบกล้อง iPhone 12 สีม่วง เลนส์ Ultra Wide นี่คือการเดินถ่ายแบบปกติเลยนะครับ เสียงของไมค์เป็นยังไงบ้าง ทดสอบกล้องหน้า iPhone 12 สีม่วง ก็เดินเล่นในหมู่บ้านนะฮะ ไม่มีคนเลย ออกไปข้างนอกกันหมด นี้ใช้มือถือจับธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อย เอาละครับก็ เล่นมาสักพักละ อันนี้ตั้งค่าแบบไม่ได้ น่าจะไม่สูงสุดนะ แต่ว่าก็ frame rate ที่ลองดูเนี่ยก็ห้าสิบ ห้าสิบเก้าค้างไว้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ตกเลย แล้ว performance ในการเล่นเกมถือว่า น่าประทับใจมาก เอาละเรามาเริ่มต่อกันที่ Call of Duty Mobile นะครับ ก็ ผมปรับตั้งค่าเป็น กราฟิกเนี่ยผมปรับได้ very high เลยนะ frame rate นี่ max เลยนะครับ ก็ค่าอื่นผมเปิด option แบบ full เต็มที่เลย เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูครับ สำหรับ iPhone 12 สีม่วงเครื่องนี้นะฮะ ผมได้มาจาก AIS Shop นะครับผมโดยใช้โปรโมชั่น Best Buy ของ AIS นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวโปรโมชั่นมาให้ดูนะฮะ ก็คือว่าเราใช้สิทธิ์ Best Buy โดยการที่เราใช้แพ็กเกจตามที่ AIS กำหนดนะครับ แล้วก็เราจะได้ส่วนลดค่าเครื่องโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจ ก็จะได้ลดไปประมาณ ห้าพัน นิดๆ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม แล้วถ้าเกิดยิ่งเบอร์ที่เราเอาไปทำสัญญา Best Buy เนี่ยเป็น serenade gold หรือว่า Platinum เนี่ยเราจะได้ส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะ เบ็ดเสร็จเนี่ยเครื่องเนี้ยถ้าดูในรูปเนี่ยมัน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เนาะผมมาได้ลดอีกพันหนึ่งก็เหลือ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ก็ถ้าเทียบแล้วกับความคุ้มค่าผมว่าราคามันจับต้องง่ายขึ้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิป Unbox แล้วก็รีวิว iPhone 12 สีม่วงนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับกับ iPhone 12 สีม่วงตัวนี้ครับ สีนี้เป็นสีที่ผมชอบนะ ความรู้สึกส่วนตัวคือเป็นสีที่สีม่วงที่สวย ถ้าเทียบกับ สิบเอ็ด ผมว่าสีของ iPhone 12 จะสวยกว่านะครับส่วนตัว ก็หวังว่าคลิปนี้ของผมน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วก็แชร์คลิปของผมให้เพื่อนๆดูเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อ iPhone 12 ในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ